เอาไว้ที่456ครับ
450
4 456ไง
456
แต่ว่าอย่างพี่บิ๊กเขาจะมีแบบ555 444อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็หวังว่าจะให้ขึ้นเลข4ให้หมด ตามที่พี่สับเปลือไว้ฮะ อยากได้ ครับ อะไรนะพี่
กดดันไหมเพราะว่าเป็นภาคสอง
อ๋อก็นิดนึงแต่ว่าก็ ความกดดันส่วนมากจะไปลงกับพี่พุทธพ่วงกับมากกว่าใช่ใช่เราไม่เกี่ยวเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วนะครับให้หนังมันทำงานของมันไปใช่
เรารู้สึกแบบอิ่มยังไงบ้างเพราะว่าแบบเขาเรียกว่ากระแสมันตีขึ้นตั้งแต่วันแรกเลยมันดีไปหมดเลย
เอาจริงผมดีใจตั้งแต่ตอนที่ผมดูแล้วผมรู้สึกว่าหนังมันดีแล้วก็คือดีใจที่กระแสตอบรับมันมาในทางที่เป็นทางที่บวกเพราะว่าคนดูแล้วก็ได้รู้แล้วว่าหนังเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงจริงๆอะไรเงี้ยเราให้เห็นตีแผ่ถึงเบื้องหลังจริงๆอะไรเงี้ยก็พอคนดูแล้วคนเข้าใจใน message ที่เราต้องการจะสื่อก็แค่นั้นก็ success แล้วพี่
แต่มันมีเหมือนกระแสบางอันก็บอกว่ามันเข้ามาในช่วงที่มันมีเรื่องราว
อืม
เหมือนกันอะไร
อืม
ว่า
โหพี่อันนี้มันก็พูดยากอ่ะคือสุดท้ายอ่ะมันอยู่ที่ บุคคลที่จะตีความมากกว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีเจตนา คือใครจะตีความยังไงอันนั้นเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกครับเราต้องการที่จะตีแผ่จริงๆว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยไอ้ความรุนแรงเหล่านี้มันควรหยุดไปแล้วมันจะส่งผลให้คุณแบบไหนแล้วหนังเราบอกไว้หมดแล้วใช่
แล้วเฟยรู้สึกไงบ้างกับการที่แบบเขามีตำรวจไปเฝ้าหน้าโรงเลย
เราเป้าตั้งแต่วันแรกอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ safety first safety first ก็ดีครับเพราะว่าบางคนเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้เนาะเขาก็คือหนังเราอ่ะมันจะขมวดตอนท้ายไงหมายถึงว่าเราจะค่อยๆเล่าตอนท้ายแล้วเฮ้ยถึงเข้าใจ แต่อันนี้เขาเข้าไปแล้วไงเขายังไม่ได้ดูเขาอาจจะเลือดร้อนได้ก็มี
มีโอกาสได้เจอแบบน้องๆในสายโคกิงอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
จริงๆเจอตลอดเลยครับเดินผ่านร้านช่างซ่อมรถก็เจอฮะ
feedback ที่เขามีกับเรามันเป็นยังไงบ้าง
ดีครับเราเหมือนเป็นหัวหน้าผู้พี่เขาแล้วเป็นเหมือนหัวหน้าเด็กช่าง เขาก็เดินเข้ามาแบบพี่เฟยขอถ่ายรูปหน่อย เสียงนี้เลยครับ
แล้วเราไงเราแบบ
ตอนนั้นเราจะวิ่งปะ
คำว่าพี่เฟยคำแรกผมไปแล้ว เกือบไปแล้วแต่ว่าก็อ๋อครับถ่ายรูปได้ครับถ่ายรูปได้
ได้แชร์อะไรกันบ้างไหมเวลาเจอ
ก็จะถามว่าดูหรือยังแล้วก็ชอบไหมอะไรเงี้ยครับทุกคนก็ feedback ดีนะทุกคนก็บอกชอบครับพี่อะไรเงี้ย
อย่างหนังเรื่องนี้มันก็ประสบความสำเร็จแหละ
ครับพี่
เคยคาดหวังอะไรต่อไปไหม
ก็คาดหวังอะไรต่อไปไหมก็คาดหวังบทที่แตกต่างออกไปเรื่อยๆบทที่สนุกขึ้นบทที่ท้าทายเรามากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังอยากทำงานแสดงแบบนี้อยู่ไปเรื่อยๆครับอยากเล่นหนังมากขึ้น
ก็คือสนุกกับการแสดงมากขึ้น
สนุกการแสดงมากขึ้นครับช่วงนี้ก็เหมือนก็มีไฟกลับมาเหมือนก็มาเติมไฟ ให้ความเป็นนักแสดงเรากลับมาประมาณนึงเลยครับ ภาค3พี่พุทธบอกว่าไม่มีแล้วครับพี่เพราะว่าจริงๆเราก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดไปแล้วเพราะว่า message เราก็ได้เล่าเรื่องไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วประมาณนึงอะไรเงี้ยการทำภาคต่อก็ คืออาจจะ fan service ได้ก็ช่วยแต่ว่าเราได้เล่าในสิ่งที่เราต้องการจะเล่าไปแล้ว
บอกคนที่อยาก
อะไรนะฮะ
ตัว
คือจริงๆผมได้เข้ามาอยู่ใน legacy เขาผมภูมิใจแล้วอ่ะเพราะภาคหนึ่งเขาประสบความสำเร็จมากพอเป็นภาคสองเนี่ย เราดีใจที่เราได้เป็นส่วนร่วมดีกว่าอย่างเงี้ย
ฝากละกันชวนไปดูหน่อยใครยังไม่ได้ดู
ครับผมก็ 4kings 2ครับตอนนี้อยู่ในทุกโรงภาพยนตร์นะครับรอบเยอะมากไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรอบดูนะครับก็ฝากด้วยจริงๆครับสนับสนุนหนังไทยกันเยอะๆนะครับก็ กราบแล้วครับ 4kings 2ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ฝากในหนัง
ไป
ให้ไปก็ต่อนะคะหนึ่ง